ช่วงนี้มีประเด็นของพระธัมมชโยนะฮะหลังจากเมื่อวานอัยการมีคำสั่ง
ค่ะ
ฟ้องนะครับเกี่ยวกับคดีเรื่องของการฟอกเงินในสหกรณ์เครดิตยูเนี่ยนคลองจันทน์นะครับวันนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็พยายามไปติดตามดูที่ทางวัดนะว่าเป็นยังไงบ้างเพราะว่าก่อนหน้านี้มีข่าวลือฮะว่าพระธัมมชโยเนี่ยอาจจะเดินทางออกไปต่างประเทศแล้วโดยเฉพาะมีข่าวว่าอาจจะเดินทางไปที่เมียนมานะฮะซึ่งตอนนี้เราไปตรวจสอบกันดูปรากฏว่าที่บริเวณประตู 7 ของวัดครับฝั่งถนนบางขันหนองเสือนะครับทางเจ้าที่รักษาความปลอดภัยของวัดเนี่ยวันนี้มีการตรวจรถที่เข้าออกอย่างเข้มงวดครับส่วนประตู 1 ฝั่งถนนเลียบคลอง 3 หรือว่าที่ศูนย์พุทธจักรปฏิบัติธรรมทางวัดก็ตั้งเต็นท์ครับและจัดเก้าอี้ให้บรรดาศิษยานุศิษย์นะครับนั่งสวดมนต์ สวดบทธรรมจักรกับปวัตนสูตรตลอด 24 ชั่วโมงด้วยฮะ
หลังจากมีข่าวลือออกมานะคะว่าพระธัมมชโยอาจจะหลบหนีออกนอกประเทศแล้วเพราะว่ากระแสนี้ก็มาหลายทิศหลายทางคุณผู้ชมฝั่งของโฆษกพระธัมมชโยนะคะวัดพระธรรมกายก็ออกมาโต้ประเด็นนี้โดยนายองอาจ ธรรมนิทาโฆษกคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายค่ะก็นัดสื่อมวลชนมาที่ลานสวดธรรมจักรหน้าธรรมกายเจดีย์นะคะแล้วก็แถลงเรื่องนี้ เวลาประมาณ 3:30 น.โดยนายองอาจก็แถลงกรณีที่มีกระแสข่าวว่าพระธัมมชโยหลบหนีออกนอกประเทศไปแล้วว่าไม่เป็นความจริงพระธัมมชโยไม่ได้มีหนังสือเดินทางต่างประเทศจะออกไปได้ยังไงยังคงพักรักษาอาการอาพาธอยู่ในวัดธรรมกายแล้วก็มีคณะแพทย์คอยดูแลอย่างใกล้ชิดรวมถึงคณะแพทย์ก็มีคำแนะนำว่าให้งดเดินทางค่ะเนื่องจากอาการอาพาธ ค่อนข้างหนักนะคะซึ่งพอผู้สื่อข่าวก็ไปสอบถามว่าทำไมถึงได้ออกมาปฏิบัติศาสนกิจนายองอาจก็บอกว่าอาการอาพาธของพระธัมมชโยทรุดลงตั้งแต่มีคดีความจึงไม่ได้ออกมาปฏิบัติกิจอะไรอีกเลยแล้วก็ยังพูดถึงการตั้งเต็นท์การจัดเก้าอี้ให้ศิษยานุศิษย์ของวัดนั่งสวดมนต์ทุกวันตลอด
ครับ
24 ชั่วโมงนะคะบอกว่าที่ทำแบบนี้ไม่ใช่การรวมพลแต่เป็นการปฏิบัติธรรมเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลค่ะ
พระเดชพระคุณหลวงพ่อธัมมชโย พักรักษาการอาพาธอยู่ภายในวัดพระธรรมกายโดยการดูแลของคณะแพทย์อย่างใกล้ชิดมาตลอดต่อเนื่อง แล้วไม่ใช่เฉพาะในช่วงเวลานี้เท่านั้นพระเดชพระคุณหลวงพ่อนั้นอยู่ในการดูแลของคณะแพทย์ที่วัด มานับเนื่องแล้วร่วม10 ปีด้วยกันจะมีกำแพงมนุษย์หรือผู้ขัดขวางหรอครับ ผมขออนุญาตอย่าใช้คำว่ากำแพงมนุษย์หรือว่าผู้ขัดขวางดีกว่า ที่วัดพระธรรมกายเนี่ยมีแต่ผู้มาประพฤติปฏิบัติธรรม ก็ดูสิครับด้านหลังของผมเนี่ยอยู่กันหลายหมื่นคนเนี่ย ทำอะไรกันครับ ถ้าเป็นกำแพงในด้านศีลธรรมนะใช่ และจะมาขัดขวางหรือไม่นั้นน่ะบอกไม่ได้หรอกครับ มันอยู่ที่ว่า มีบุคคลเร้าให้เกิดสิ่งนั้นหรือไม่
ก็มีคนไปถามนะทางพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงครับเกี่ยวกับหมายจับของพระธัมมชโยนะฮะเรื่องนี้ทาง พลเอกประวิตรก็บอกว่าทางอัยการสั่งฟ้องไปแล้วฮะแล้วก็ให้ทางพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายารัฐมนตรีว่าการกระทรวง ยุติธรรมเป็นคนตัดสินใจว่าจะมีการดำเนินการอย่างไรต่อไปส่วนตัวไม่กังวลครับเพราะว่าทำตามกฎหมายและคำถามต่อมานะนักข่าวถามว่า พระธัมมชโยเนี่ยยังอยู่ในประเทศไทยหรือไม่ทางพลเอกประวิตรบอกว่าเรื่องนี้ คิดว่ายังอยู่ฮะไม่ได้มีการเดินทางออกไปต่างประเทศส่วนจะสามารถจับกุมตัวพระธัมมชโยได้หรือไม่ในรัฐบาลนี้ ก็ยัง ตอบไม่ได้ครับเพราะว่าตามกฎหมายยังไม่รู้ว่าพระธัมมชโยทำผิดหรือไม่แต่ว่ามีการออกหมายจับเพราะว่าคดีมีมูลซึ่งพระธัมมชโยต้องมาแก้ต่างในศาลเองครับ
การข่าวนะฮะการข่าวนะ ก็ว่าท่านยังอยู่ นะฮะอาพาธยังอยู่แต่ว่า ทางหลักฐานทางโลกเนี่ยไม่มีใครเห็นตัว มันก็เป็นปัญหาในการขออนุมัติหมายค้น
ถ้าอย่างนั้นเมื่อมันเป็นปัญหาตรงนี้เราจะแก้ไขยังไงเพื่อที่จะเอาตัวมา
ก็ผมมอบชัยพลไปดูแล้วไงครับ เดี๋ยวถ้าท่านผู้การชัยพลบอกว่าตัวอยู่ก็ขอหมายค้น
หมายถึง แสดงว่า
ท่านชยพลได้
กับทางพระชั้นผู้ใหญ่ในการนำเอาท่านพระธัมมชโยเข้ามามอบตัวตอนนี้ค่ะ มีผลลัพธ์หรือว่ามีการประสานตอบกลับมาเนี่ย
เขาประสานไปแล้วฮะคงต้องรอสักวันสองวันนะฮะ
พระชั้นผู้ใหญ่ที่มีการประสานไปเนี่ยค่ะเป็น
ไม่ใช่พระฮะ
ค่ะ
บุคคลใกล้ชิด
บุคคลใกล้ชิดของพระธัมมชโยใช่ไหมคะ
ครับก็หนึ่งก็ประสานบุคคลใกล้ชิดสองก็ทำหนังสือไปถึงเจ้าคณะจังหวัดซึ่งเป็นผู้บัญชา นะฮะ
เมื่อสักครู่นี้คือเสียงของทางพลตำรวจเอกศิวรารังสิพรามนกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะฮะพูดถึงคดีของพระธัมมชโยนะฮะที่มีการออกหมายจับไปก่อนหน้านี้นะฮะแล้วก็มีตัวของคดีบุกรุกพื้นที่ป่าในจังหวัดเลยด้วยนะครับแล้วก็มีพื้นที่ที่เขาใหญ่ ก็เรื่องนี้นะฮะก็ต้องไปรอดูหลักฐานครับโดยทางพลตำรวจเอกศิวราบอกว่าทางการข่าวทราบว่าพระธัมมชโยอยู่ในวัดครับแต่ว่าหลักฐานที่ปรากฏเห็นเด่นชัดนี่ยังไม่มีใครพบนะครับทำให้เป็นปัญหาในการอนุมัติหมายค้นครับซึ่ง ได้มอบหมายให้พลตำรวจตรีชยพล ฉัตรชัยเดชรักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจสันติบาล 4 เข้าตรวจสอบข้อมูลเพื่อยืนยันครับหากว่าพบว่าพระธัมมชโยอยู่ในวัดก็สามารถที่จะขอหมายค้นทันทีและขณะนี้ก็ทำหนังสือถึงเจ้าคณะจังหวัดและประสานบุคคลใกล้ชิดนะครับให้พระธัมมชโยเนี่ยมามอบตัวภายในเดือนนี้ครับ
นี่แหละค่ะนี่ก็คือความคืบหน้าคดีของฝั่งตำรวจนะคะแต่ว่าฝั่งของ DSI เนี่ยก็คงต้องติดตามกันว่าจะเข้าไปบุกจับกุมตัวพระธัมมชโยถึงในวัดแบบรอบที่แล้วหรือเปล่าเพราะว่าพลเอกไพบูลย์เองก็ยืนยันว่าถ้าเจอตัวที่ไหนก็ให้จับทันที